เจรจาเบื้องต้นสองฝ่ายมาเลเซียเป็นคนกลางนะฮะมีจีนกับสหรัฐนะฮะอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆเนี่ยอาจารย์ดูแล้วเป็นยังไง
เพราะผลในทางปฏิบัติก็หลังเที่ยงคืนก็ยังมียิงกันอยู่เนี่ยนะ
มันไม่ได้
อืม
อาจารย์แล้ว
ใช่
อืมอืม
ก็เนี่ยล่าสุดก็การเจรจาไอ
มันไม่ได้อยู่ ห่างๆจาก
RBC ก็เลื่อนไปเพราะว่ายังมีปัญหากระทบกระทั่งกันตามแนวเนี่ยนะ
คือพูดตรงๆนะครับว่ามันไม่ได้อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆคือจีนสหรัฐเป็นประเทศใหญ่ก็จริง
อืม
นะครับ ถามว่าจีนกับสหรัฐเดือดเนื้อร้อนใจอะไรกับการที่ เขมรหรือไทยจะตายหรือเปล่า ผมว่าไม่
อืม
อืมอืม
อืม
สหรัฐอเมริกาเนี่ย ก็เลือกปฏิบัติ ตัวเองเนี่ยไปไล่ถล่มบ้านอื่นเมืองใดเขาเยอะแยะไปหมดทั้งโลกฆ่าคนไปแค่ไหน แล้วไม่ใช่แค่ฆ่าคนของบ้านอื่นเมืองอื่นนะครับ
อืมใช่ครับ
ฆ่าคนของบ้านตนเมืองตนด้วย ส่งลูก
อืม
อืม
หลานของบ้านตัวเมืองตัวไปกี่คนต้องตาย
อืม
อืม
แล้วตายอีกเนี่ยมากน้อยแค่ไหน ผมว่าสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่ส่งคนของตัวเองไปตายมากที่สุด แล้วก็ใช้วิธีหลอกล่อซึ่งผมเคยคุยกับทหารสหรัฐเนี่ยนะครับ
อืม
เขาก็มีเกียรติภูมิเหมือนทหารเราเนี่ย ผมถามว่าเอ้าอันเนี้ยพวกท่านไม่รู้เหรอว่ามันเป็นเรื่องการเมือง เขาบอกว่าเขาไม่ได้สนใจเรื่องการเมืองหน้าที่ของเขาคือรักษาอธิปไตยกับ
ครับ
ไปทำตามคำสั่ง
อืม
ก็ ไม่รู้ว่าวิธีคิดจะเป็นยังไงแต่ว่าของเรา ก็คงไม่ต่างกัน เพราะฉะนั้นจีนกับสหรัฐมานั่งค้ำอะไรมานั่งค้ำกันเองมันไม่ได้แยแสหรอกครับว่าเขมรจะตายไทยจะตายอะไรมากน้อยแค่ไหนอะ
อืมอืม
และอย่าบอกว่าสหรัฐเลวกว่าจีน จีนดีกว่าสหรัฐเลวพอกันนั่นแหละ
อืม
อืมอืม
ทั้งสองประเทศเนี่ยมานั่งค้ำไปแบบนั้นแหละ แล้วทั้งหมดทั้งมวลที่มันเกิดขึ้น คุณภูมิธรรม เป็นอะไรกับคุณทักษิณ คุณอันวาเป็นอะไรกับคุณทักษิณ
อืม
คุณฮุนมาเนตเป็นอะไรกับคุณทักษิณคนเหล่านี้ท้ายที่สุดเนี่ย
อืม
มันก็เกี่ยวข้องกับคุณทักษิณทั้งนั้น
อืม
ผมคุยกับผู้คนทั้งหลายเนี่ยเขาบอกว่า คุณทักษิณเนี่ยติดคุกแค่นั้นยังไม่พอนะต้องตายไปเลย
ฮะ
และตายไปต้องตกนรกหมกไหม้ด้วย
ครับ
อืม
เพราะว่าสิ่งที่ทำทั้งหมด มันเกิดขึ้นจากใครล่ะ ถ้าไม่ใช่คุณทักษิณนี่เรามองแต่ในประเทศไทยนะ
อืม
แต่ถ้ามองข้ามไปอีกประเทศหนึ่งคือกัมพูชาด้วยเนี่ย
ครับ
ชนชาติกัมพูชาชนชาวเขมรไม่ได้คิดกันบ้างเหรอ ว่าสมัยเขมรแดงคุณฮุนเซนทำอะไรบ้าง
อืม
อืม
และตอนที่มีเขมรทั้งหลายทั้งคุณเฮงซัมรินทั้งพลพต
อืมอืมเขมรสามฝ่ายอืมอืม
ทั้งเขียวสัมพันธ์ทั้งเจ้าเสียนุทั้งอะไรมันเขมร 4-5 ฝ่ายนู่นนะครับ
อืมอืม
ตอนคุณฮุนเซนอยู่กับเขมรแดงและท้ายที่สุดเนี่ยไปชักยวนเข้ามาเนี่ย ไม่ใช่ฆ่าพวกเดียวกันเหรอ คนเขมรตายไปตั้งกี่ล้านถ้าไม่ใช่เพราะคนสองคนนี้ ทำให้ทหารไทยทหารเขมรทำให้ชาวบ้านไทยชาวบ้านเขมรตายเนี่ยมันเป็นเพราะใครอีกล่ะ แล้วการเจรจาที่ว่ามันเจรจาเพื่ออะไรก็เจรจาเพื่อไอ้สองตระกูลนี้เพื่อไอ้สองคนนี้ไม่ใช่เหรอ
อืม
และยกเอากฎหมายระหว่างประเทศมาเนี่ยไทยทำน้อยเกินไปตลอดเลยนะครับ ไปดูกฎบัตรสหประชาชาติ
ใช่ครับ
ข้อบทที่51หรือมาตราที่51สิครับ การป้องกันตัวเนี่ยมันรวมถึงว่าถ้ามันมีภัย ที่มันใกล้จะถึงเป็นการรุกรานที่มันจะเกิดขึ้นแน่เนี่ย เราสามารถดำเนินการตอบโต้ต่อภัยการรุกรานที่ใกล้จะถึงนั้นได้ด้วยนะ
อืม อืมอืมไอ้ประเภท
อ่า
เช่น
หันปากกระบอกปืนเนี่ยนะอืมอืมอาจารย์
ถูกต้องหันปากกระบอกปืนมาหรือว่ารุกเข้ามาในแดนเราแล้วเนี่ย เราไม่ต้องรอให้ยิงนะ ไทยทำน้อยไปตลอดเพราะว่ากัมพูชา ผมพูดตั้งแต่แรกแล้วว่าตั้งแต่ส่งคนมาร้องเพลงที่ปราสาท ตาเมือนธมตั้งแต่แรกอันนั้นเนี่ยมันเริ่มการรุกรานแล้วครับ
อืม เราดูเบาไปนะ
แล้วครั้งที่สองที่มาร้องเพลง
อืมอืมอืม
มีทหารมาด้วย การที่มีทหารมาด้วยนั่นมันก็ยิ่งรุกรานเข้าไปใหญ่ เราต้องแจ้งเตือนตั้งแต่ตอนนั้น เรียกทูตมาคุยตั้งแต่ตอนนั้นแล้วถ้าไม่หยุดต้องไล่ทูตไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
อืม
รัฐบาลงูมังงาราไม่ทำอะไรก็เพราะอะไรล่ะ ก็เพราะมันเป็นญาติวงศาที่ไม่ได้มีพ่อแม่เดียวกันมาไง ระหว่างคุณทักษิณกับคุณฮุนเซนแล้วก็ลูกหลานของคุณทักษิณลูกหลานของฮุนเซนแล้วก็
อืมอืม อืม เออ
บรรดาคนที่ถูกกำหนดว่าเป็นลูกน้องเป็นริ้วล้อหรือเป็นขี้ข้าของคุณทักษิณและคุณฮุนเซน
อืมอืมอืม
คนเหล่านี้ทั้งหมดมันก็อยู่ในสายเหล่านี้
มันดองกันไปดองกันมานะอาจารย์นะ
ถามว่าวันนี้ทหารไทยทหารเขมรรบกันเพราะอะไรก็รบกันเพราะไอ้สองตระกูลนี่ไง
อืม
รบกันเพราะไอ้สองคนเนี้ยไอ้ฮุนเซนไอ้ทักษิณนั่นน่ะไปมีใครมากไปกว่านั้นล่ะ
ครับ
ไม่มีใครมากไปกว่านั้นหรอกครับแล้วไม่ต้องยกกฎหมายระหว่างประเทศไม่ต้องยกจีนสหรัฐอเมริกาอะไรขึ้นมา
อืม
เพราะถ้าสองคนนี้มันไม่ทะเลาะกัน มันไม่ต้องมีการรบครับ
อืมอืม
และทุกอย่างมันเกิดจากการวางแผนแล้วก็ไม่รู้ว่า ทั้งสิ้นทั้งปวงแม้กระทั่งการปล่อยคลิปเสียงเป็นการวางแผนร่วมกันหรือไม่
อืม
อย่าลืมนะว่าวิธีการพูดอะไรแบบนี้เนี่ย
อืม
มันก่อให้เกิดเหตุได้ไง ถ้าไม่วางแผนเลวแผนชั่วแบบนี้ มันจะเกิดการรบกันเหรอครับ
อืม อืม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 
อืม
แบบที่คุณแพทองธารพูด
นะฮะ
ถูกไหม
ทีนี้ปัญหาเราอะนะฮะเรา
ก็เนี่ยครับ
จะจัดการปัญหาเราอย่างไรเพราะว่าปัญหาระหว่างเรากับเขาแล้วก็
กำลังจะพูดต่อ ครับ
การอธิบายนานาชาตินี่มันน่าจะเป็นเรื่องยาวนะอาจารย์นะ
ใช่ นี่ไงที่ผมบอกว่าเราควรจะได้ดำเนินการตั้งแต่แรกดังนั้นเนี่ย นี่คือเหตุที่คนเขาไล่ให้รัฐบาลออกไปไงแล้วออกไปทั้งยวงครับไม่ใช่แค่คุณแพทองธารคุณภูมิธรรมใครต่อใครก็แล้วแต่ออกไปเถอะเพราะอะไรเพราะว่าการไปเจรจาของคุณที่คุณไปทำเนี่ย
อืม
มันทำให้เราเสียเปรียบ คุณไปเจรจาหยุดยิงพร้อมกันได้ยังไงคุณต้องบอกจีนบอกอเมริกาว่าใครเป็นคนเริ่มก่อนคนนั้นก็หยุดก่อนสิ
ครับ อืม
แล้วคุณก็รู้ไอ้พวกนี้มันไม่เคยอยู่ในสงครามเลยไอ้จีนไอ้อเมริกาเนี่ยมันก็เคยอยู่ในสงคราม มันรู้อยู่แล้วพอมันขีดเส้นตายเที่ยงคืนก่อนหน้าเที่ยงคืนมันต้องยิง
อืมอืม
มันก็ถล่มแหลกกัน
ถล่มกัน
อืม
เพื่อยึดพื้นที่ให้ได้มากที่สุด
แล้วทำไมคุณไม่ตั้งผู้สังเกตการณ์ก่อน
อันนี้หลายคนถามนะอาจารย์นะ มีคำตอบตอน6 โมงแต่ให้หยุดเที่ยงคืนโอ้โหอีกตั้งหลายชั่วโมงนะ
ก่อนคุณจะกำหนดการหยุดยิงคุณต้องตั้งผู้สังเกตการณ์แล้วให้ผู้สังเกตการณ์เข้าไปตรวจสอบก่อนครับ
อืม
ใครๆเขาก็พูดกันว่ามันต้องมีการตั้งผู้สังเกตการณ์แล้วผู้สังเกตการณ์ก็ต้องเข้ามา แล้วมันก็ต้องมีการตั้งคนที่เข้าไปในทั้งสองฝ่ายที่เป็นคนกลาง
อืม
โดยที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยคุณก็ต้องบอกว่านับแต่วินาทีที่เจรจาต้องให้คนกลางเข้าดูคนกลางต้องเข้าไปดูแล้วก็แน่ใจว่า มันมีการหยุดกันจริง
อืม
ไม่อย่างนั้นพอคุณขีดเส้นแบบนี้แล้วไม่มีคนกลางมันก็จะยิงกันแบบนี้มันเกิดใน กี่สงครามแล้วแหละครับเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งเนี่ย เป็นการเจรจาบ้าบอทั้งอเมริกาทั้งจีนรู้อยู่แล้วผมว่าเขมรก็รู้คุณมาเนตนะรู้คุณมาเนตเนี่ย
อืม
ทำไมจะไม่รู้แต่ไอคนที่ไม่รู้คือไอคนที่ไปเจรจาฝั่งรัฐบาลไทยนี่แหละ
เหรอ
อืม
มันคิดว่ามันเจรจาแล้วได้ประโยชน์กับเรามันงี่เง่า ข้อที่สองเนี่ย
อืม
อืม
อยู่ดีๆให้ฝ่ายทหารเข้าไปคุยกันได้ยังไงเมื่อคืนเพิ่งยิงกันอยู่เช้าวันนี้มาคุยกัน
อืม
มันยังไม่พร้อมหรอกและยังไม่รู้เลยว่ามีการซ่องสุมกำลังอะไรยังไงแบบไหน
อืม
แล้ว 3วันที่4เนี่ย
อืม
นะคุณก็บอกว่าจะไปคุยไอ้ตามกรอบการเจรจา ไอ้นี่ก็
เออจะไปคุยกับเขาที่พนมเปญเขาเป็นเจ้าภาพ
ไม่ได้เรื่องอีก คุณมาถึงขั้นนี้คุณต้องยกเลิกบรรดาสิ่งที่มีมาต่อกันทั้งหมดแล้วเริ่มใหม่
อืม
MOU 43 44 IC อะไรทั้งหลายคอมิตี้อะไรทั้งหมด
อืม
3-4 ชุดนะต้องยกเลิกหมดแล้วเริ่มกันใหม่หมดเพราะว่านี่มันคือ การกลับมาพูดคุยกัน แม้กระทั่งการทูตที่เราได้ไล่ทูต
อืม
กัมพูชากลับ เรียกทูตเรามาเนี่ยนะครับ มันคือการต้องเริ่มสถาปนาการทูตกันใหม่แล้ว
ครับ
ทุกอย่างคุณจะกลับไปเหมือนเดิมไม่ได้นั่นแปลว่าทั้งหมดที่เจรจาไป3เรื่องนั้นเนี่ย
อืม
เราเสียเปรียบเสียประโยชน์หมดเลยแล้วไม่ได้อะไรเลยแถมไม่พอเสียชีวิตพี่น้องทหาร พี่น้องพลเรือนเราอีก แล้วการสู้รบก็ยังไม่หยุด
อืม
เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยถึงได้บอกไงว่า รัฐบาลเนี่ยนักการเมืองเนี่ยไม่มีประโยชน์อะไรทั้งสิ้น วันนี้เนี่ย
อืม
ทหารตำรวจ ประชาชน ช่วยกัน นะต้องบอกว่าชนชาวไทยดีกว่าประชาชนก็เดี๋ยวก็จะไปเป็นพรรคประชาชนอีกเพราะว่าพรรคประชาชนก็ไม่ได้ทำอะไรเลย
ครับ
แถมไม่พอไอ้พวกหน้าไม่อายเนี่ยมันควรจะไปตายด้วยกันไหมไอ้พวกที่ถามว่าทหารมีไว้ทำไมน่ะ
อืม อืมอืม
อืม
แล้วก็ไม่ต้องมาแก้ตัว ว่ามีไว้เพื่อปกป้องไม่ได้มีไว้เพื่อปกครองไงสิ่งที่คุณพูดคุณพูดชัดๆว่าจะไปรบกับใครจะมีการรบอะไรอีกและนี่ไง
<laughs> เออลบกับใครก็ไม่ชนะหรอกถูกไหมอาจารย์
ทำไมพวกคุณไม่ไปตายซะล่ะ ทำไมพวกคุณไม่ไปตายซะล่ะเพราะฉะนั้นพรรคประชาชนทั้งพรรคก็ไม่ได้ทำอะไร แปลว่านักการเมืองไม่มีประโยชน์อะไรเลยตอนนี้ทำแต่โทษ ก่อแต่ปัญหาดังนั้นเนี่ยมันควรจะเป็น ภาคพลเมือง กับทหารตำรวจแล้วที่ช่วยกันดูแลประเทศชาติอย่าลืมนะอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยพระมหากษัตริย์ทรงใช้อำนาจนั้นผ่านรัฐบาลรัฐสภารัฐบาล
อืมครับ
ทำอะไร
อืม
รัฐสภาทำอะไร ศาลเนี่ยท่านก็พยายามทำหน้าที่ของท่านท้ายที่สุดมันอาจจะอยู่ที่ศาลเนี่ย และไอ้พวกที่มันมาพูดว่า มันจะใช้ศาลได้ยังไงในการเอานักการเมืองออกอย่างนี้ พวกคุณจะโหวตกันออกไหมล่ะ ถูกไหม
อืม
คือ
ครับ
คือประเทศอื่นเนี่ยเขาออกกันไปแล้ว
คนเลวกับคนเลวมันจะทำกันเหรอ
เออ
เขาต้องแสดงความรับผิดชอบแล้ว
ถูกไหมอาจารย์
อืม
คุณต้องแสดงความรับผิดชอบกันทั้งยวงผมถึงได้บอกไงว่าพรรคทุกพรรคอะ แม้กระทั่งสวเนี่ย ก็อาจจะต้องร่วมรับผิดชอบนะแต่ว่าสวเขาก็อาจจะบอกว่าเขายังทำอะไรไม่ได้แต่ถ้าคุณมีเรื่องไอ้ กรณีที่สวหัวกันมากขนาดนี้เนี่ย มันจะอยู่กันไปแบบนี้ให้เป็นที่น่าเชื่อถือของบ้านของเมืองได้อีกหรือ
อืมอืมอืม
อืมอืมอืม
ภาวะแบบนี้เนี่ยนะครับ
คือพูดง่ายๆไอ้กลไกองคาพยพทางด้านการเมืองเรานี่มันล้มเหลวหมดนะอาจารย์
อืม
มันไม่มีความน่าเชื่อถือไม่มีความชอบธรรมแล้วด้วยซ้ำไปนะ
มันล้มเหลวหมด ใช่ครับแล้วดูสิครับว่าพอมันเกิดภาวะหน้าสิ่วหน้าขวานแบบนี้เนี่ย
อืม
การสั่งการทุกอย่างล่าช้าหมด ทุกสิ่งมันเป็นปัญหามาจากการเมืองทั้งภายในประเทศและทั้งระหว่างประเทศ และคุณรัชพลคุณพัฒพงศ์ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทั้งหลายรู้ไหมครับว่าในภาวะแบบนี้รัฐบาลยังมาไล่ย้ายข้าราชการ
อืม อืมอืม
ยังมาไล่กรรมการรัฐวิสาหกิจลาออก
อืมอืมอืม
ยังคงหาคนมาลงตำแหน่งที่เป็นพวกพ้องตัวเอง ยังคงคิดแต่เรื่องว่าใครจะนั่งไหนดีใครจะกินที่ไหนใครจะได้อะไร
อืม
ในขณะที่บ้านเมืองรบกันจะเป็นจะตายแบบนี้เนี่ยไปถามสิโดยเฉพาะคุณภูมิธรรมอ่ะถามสิในกรอบมหาดไทยเนี่ยคุณทำอะไรคุณไม่ได้ไปไล่ย้ายข้าราชการหรือคุณไม่ได้ไปไล่ให้ คนที่เป็นกรรมการรัฐวิสาหกิจไล่กันลาออกเหรอเขาทำงานกันอยู่อ่ะ แต่ในขณะที่คุณดูแลประเทศชาติบ้านเมืองทั้งภายในภายนอกประเทศสร้างแต่ปัญหาเนี่ยคุณเป็นตัวอะไร
อืม
และไอ้พรรคทั้งหลายที่ผมถึงได้ถามไงว่าสมมุติ คุณแพทองธารเป็นคนที่ว่ายน้ำไม่เป็น
อืม
เมื่อเปรียบเทียบกันกับคนพายเรือให้คุณแพทองธารนั่ง บรรดาพรรคร่วมทั้งหลายสมมุติว่ามีโจรที่ว่ายน้ำไม่เป็นแล้วคุณพายเรือให้โจรข้ามไป
อืม
แล้วก็ไปปล้นเนี่ย ให้มันเร็วกว่ากันเนี่ย
อืม
และคนที่ยืนดูเขาพายเรือไปทั้งที่ระงับเรือได้อย่างเช่นยกตัวอย่างเหมือนเป็นฝ่ายค้านเนี่ยคุณทำอะไรตกลงพวกคุณอยู่กันทำไมและพรรคประชาชนก็ได้แต่บอกว่าก็อยากจะให้ยุบสภาไปเลือกตั้งใหม่ คุณได้ประโยชน์ไงแล้วประเทศชาติได้อะไรขึ้นมายุบสภาไปเลือกตั้งให้พวกคุณมา
อืม
คุณอาจจะบอกคุณดูแลบ้านเมืองได้ดีกว่าเขาเอาแค่ตอนนี้คุณดูแลบ้านเมืองกันยังไงผมถึงได้บอกว่า
อืม
มันต้องเป็นทหารตำรวจ ภาคพลเมือง
อืม
มีพระมหากษัตริย์เป็นผู้นำแล้วล่ะครับ ตัดนักการเมืองทิ้งไปเลย
เนาะ
แล้วดูทรงแล้วนะอาจารย์ไอ้
ครับ
ceasefire หลังเที่ยงคืนเนี่ยไม่เกิดผลเนี่ย
ไม่เกิดผล
ล่าสุดเนี่ยข่าวบอกช่องบกทหารเขมรยิงปืนใหญ่ใส่ทหารไทยที่เนินโนเนม
อืม
แล้วมันจะไป ceasefire อะไรกันตอน
เออนี่มันเลยเที่ยงคืนมาตั้ง 8-9 ชั่วโมงแล้ว
ก็เพราะว่าผมบอกแล้วไงครับ
อ่าค
คือืจีน
อตอนนี้มันเหมือนทุกฝ่ายต้องพยายามเข้าไปยึดพื้นที่ให้ได้มากที่สุดเพื่อได้เปรียบในการ
ใช่ อืม
ใช่
เจรจา
ครับ
เพราะนั้นมันก็ไม่หยุดไง
จีนอเมริกากัมพูชาร่วมมือกันหลอกไทยไง
อืม
อืม นะ
แต่ก็ ไอ้พวกที่มันรู้เขาหลอกมันเต็มใจให้เขาหลอกไงแต่ไม่ใช่พวกเราไง มันคือไอ้พวกนักการเมืองมันคือไอ้พวกรัฐบาลไงมันคือไอ้พวก
อืม
คุณทักษิณทั้งสิ้นไง
อืม
อืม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 
มีใครล่ะ ก็ผมถึงได้บอกผู้คนเขาถึงได้บอกไงว่าติดคุกไม่พอไง ต้องตายแล้วตายไปแล้วก็ต้องตกนรกหมกไหม้ด้วยไง
อืม
อืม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 
เพราะชีวิตพี่น้องทหารพี่น้องตำรวจ และก็ ชนชาวไทยทั้งหลายเนี่ยเสียไปเพราะใครล่ะ
อืม ครับ อืม
แล้วก็ยังเลยไปถึงพวกเขมรที่เขาตายเนี่ยเขาคงไม่ได้อยากตายหรอกนะ ไม่ได้อยากเจ็บหรอกนะ
ครับ
แล้วมันจะมีปัญหาลุกลามบานปลายไปอีกเพราะว่า
อืม
มันกลายเป็นถูกปลุกปั่นให้กลายเป็นปัญหาระหว่างสองประเทศนะครับ เดี๋ยวมัน
อืม
ครับ
จะกลายเป็นปัญหาแรงงานปัญหาท่อง
อืม
อืม
เที่ยวปัญหาอะไรเยอะแยะไปหมดเลยไม่จบ
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นที่ไปเจรจาเนี่ยนะครับไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย
อืมอืมอืม
อืม
อืม
เสียผลด้วย
แล้วมันกลายเป็นทำให้เนี่ยดูเหมือนสถานการณ์หนักหนาสาหัสเข้าไปอีกเพ
ถูกต้อง
ราะต่างฝ่ายต่างต้องพยายามเข้าไปครอบครองพื้นที่ให้ได้มากที่สุดอ่ะ
ครับ
เพราะนั้นมันก็ไม่ยอมกันอีก
ผมถึงได้บอกไง
ไม่
นะฮะ
ว่า
ยอมฮะมันต้อง
เพราะเดิม
สหรัฐอเมริกากับจีน
ยึด
เนี่ยหลังเที่ยงคืนเนี่ยเหมือนเราเข้าไปยึดได้แล้ว
ใช่
ครับ
แต่ไม่จบไม่จบ
ใช่
อ่า
สหรัฐอเมริกากับจีนรู้ดีที่สุดแล้วก็รู้ตามกฎบัตรสหประชาชาติดีด้วย แล้วก็รู้ด้วยว่าในสงครามแบบนี้ต้องทำยังไงมันต้องตั้งผู้สังเกตการณ์และมันก็ต้องตั้งผู้ที่เข้าไป
อืม
ดูว่าท้ายที่สุดมันต้องจัดการเคลียร์ยังไง ไม่ใช่อยู่ดีๆมาบอกให้หยุดยิงหยุดยิงแล้วก็ทำแบบนี้มันก็ยิงกันตายเลยครับแบบที่เกิดขึ้นเนี่ย
อืม
สองประเทศนั้นรู้เป็นอย่างดีอย่าบอกว่าโดนัลด์ทรัมป์สีจิ้นผิงไม่รู้ รู้ดีแล้วคนที่พวกคุณส่งมาก็รู้ดี
อืม อืมอืม
พวกคุณชำนาญการทหารเป็นที่สุดในโลกนี้สองประเทศหลัก
ครับ
ผมถึงได้บอกไงว่าจีนอเมริกากัมพูชาร่วมกันหลอกไทย มาเลเซียด้วย
อืม อืมอืมอืม
อาจจะไม่ใช่ประเทศทั้งประเทศนะแต่ต้องบอกองคาพยพที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลของ 3-4 ประเทศนี้ร่วมกันหลอกประเทศไทยแต่รัฐบาลไทยเต็มใจให้เขาหลอกแต่ไม่ใช่พวกเรา
อืม อืม อืม
ชนชาวไทย
อืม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 
ปวงชนชาวไทยเราไม่ได้เต็มใจแบบนั้น
อืม
เราถูก
ครับ
อืม
พวกนี้เนี่ยทรยศหักหลัง
นะครับอืมอืมเวลาหมดพอดีอาจารย์แหมเวลาน้อยไปนิดนึง
ตอนนี้มันเลยกลายเป็น
ครับ
หยุดยิงไม่มีจริง
เออนะหยุดยิงไม่มีจริง
ใช่ ถูกต้องครับ
ครับ